หืม มือถือรุ่นใหม่ อยากได้มากค่ะ คุณแม่สอนปั้นหน่อย ได้จ้า ไปปั้นกันเลย ใช้ดินโพลีเมอร์ในการปั้นนะคะ คลึงดินให้เป็นแผ่นแล้วตัดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นำมาประกบกันแล้วตัดให้ได้ไซส์โทรศัพท์ที่ต้องการค่ะ จากนั้นกดมุมทั้ง4ด้านให้เป็นมนๆนะคะ ปั้นดินเป็นเส้นมาติดที่ขอบรอบๆค่ะ ด้านหลังติดด้วยดินแผ่นสี่เหลี่ยมเล็ก ปั้นดินกลมๆมาติดเป็นกล้อง ตามด้วยโลโก้ค่ะ เติมปุ่มด้านข้างอีกนิดนึง แล้วก็มาทำรุ่นโปรกันค่ะ ใช้ดินสีดำผสมกับดินสีเงินนะคะ จะได้สีประมาณนี้ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่กว่าอันที่แล้วค่ะ แล้วก็ปั้นเหมือนเดิมเลย รุ่นนี้มีกล้อง 3 จุดนะคะ ปั้นเสร็จก็นำไปอบประมาณ 30 นาทีค่ะ พออบเสร็จแล้วก็มาทาน้ำยาเคลือบเงาค่ะ หรือใช้ยาทาเล็บก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วโทรศัพท์ใหม่ทั้ง2รุ่น หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย